มีคำถาม
ว่า
รู้ไหมเราลูกใคร มีคำถาม
ว่า
รู้ไหมเราลูกใคร
ลูกใครครับ
ลูกสะใภ้แม่เธอไง
ลูกสะใภ้แม่เธอไง
เอาแล้ว ลูกใครครับ
ลูกสะใภ้แม่เธอไง
เอาแล้ว
กดติดตามช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน